ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ และผมยืนยันว่า เราต้องเคารพคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ เชื่อมั่นในหลักนิติรัฐนิติธรรม ก็ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ได้วินิจฉัย ชี้ขาด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริต และมีพฤติกรรม ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการนำรายชื่อของ คุณพิชิตชื่นบาน ซึ่ง มีปัญหานะครับขึ้นกราบบังคมทูลเป็นรัฐมนตรี ทั้งที่รู้หรือคุณรู้อยู่แล้วว่า คุณพิชิตมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติตั้งแต่ต้นตั้งแต่ วันที่พวกเราเคยทักตั้งแต่ 30 31 สิงหาและ 1 กันยา และต่อมาในครั้งที่2ก็นำรายชื่อคุณพิชิต ซึ่งมีปัญหาเดิมกลับขึ้นทูลเกล้าอีกเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐา ปฏิเสธไม่ได้ว่า ตัวเองไม่รู้นะครับในฐานะ ผู้บริหารประเทศเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องรู้นะครับและต้องมีความรับผิดชอบ ดังนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย วันนี้นะครับ ให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนั้นพวกเราในฐานะผู้ร้องผู้แทน สมาชิกวุฒิสภา อดีตสมาชิกวุฒิสภา 40 ท่านนะครับ ได้ต้องขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ได้กระทำการในฐานะ หน้าที่ ของอดีตสมาชิกวุฒิสภาที่ต้องยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยเหตุที่พบเห็น ว่ามีปัญหาข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็จากนี้ก็เป็นเรื่องที่การเมืองก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับจะไปดำเนินการอย่างไรเนี่ยพวกเราก็ ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ศาลรัฐธรรมนูญทุกท่านนะครับในแล้วก็ พี่น้องประชาชนที่ติดตามนะครับรวมถึงสื่อมวลชนก็ถือเป็นการทำหน้าที่ในฐานะ อดีตสมาชิกวุฒิสภาครบถ้วนทุกประการครับ
พี่เอกครับการยื่นตรวจสอบครั้งนี้มีใบสั่งจาก กลุ่มอำนาจเก่าไหมครับ
ไม่มีครับเป็นการทำหน้าที่ของพวกเราเองแล้วผมเองได้พูดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับพูดกับสื่อแล้วว่า คนที่มีหน้าที่คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับหนึ่งเข้าชื่อ1 ใน 10เมื่อ ไม่พบว่ามีการทำ จะด้วยเหตุใดก็ตามนะครับ สมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์กรเข้าชื่อ1 ใน 10หรือ25 คน นะครับเราจึงรวบรวม ข้อมูลข้อกฎหมายแล้วก็ได้ช่วยกันเขียนคำร้องนะครับแล้วก็รวบรวมรายชื่อ 40 ท่านยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญครับไม่มีใบสั่งจากใครทั้งสิ้นครับ
จะเกิดสุญญากาศทางการเมืองในระหว่างที่ยังไม่มีนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหาร
ไม่เกิดครับบ้านเมืองก็เดินหน้าต่อไปได้ครับก็คณะรัฐมนตรี ก็จัดกันใหม่ได้นะครับ นายกรัฐมนตรีก็แค่พ้นไปคณะรัฐมนตรีก็พ้นไปผมก็เชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขาก็สามารถจัดตั้งรัฐบาล จัดมีนายกรัฐมนตรีตามบัญชีแคนดิเดตก็ว่ากันไปครับของเราพ้นหน้าที่แล้วเราไม่ต้องโหวตอะไรอยู่แล้วเราก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆนะครับก็ทำหน้าที่ครบถ้วนแล้ววันนี้ก็ทุกคนก็เป็น ประชาชนพลเรือนทั่วไปก็ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญครับ
ท่านพอคำสั่งที่มาออกมาอย่างนี้ครับประชาชนค่อนข้างจะกังวลในเรื่องของนโยบายเงินหมื่นว่าน่าจะไม่ได้ตรงนี้ท่านมีข้อแนะนำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง
ไม่มีการ คงไม่มีความเห็นในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องนโยบายรัฐบาลใหม่ต่อไปนะครับ
มองว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นนายกคนต่อไป
ใครเหมาะที่จะเป็นนายกคะ
คนเหมาะอยู่ในบัญชีแคนดิเดตเท่านั้นนะครับ <laughs> เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปเลือกอะไรครับ
ท่านสัญญาณก่อนหน้านี้ที่คุณทักษิณชินวัตรจะออกนอกประเทศท่านกังวลไหมครับว่าทักษิณจะหนีอีกครั้งหนึ่ง
คงไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับขออนุญาตไม่ได้ตอบครับ
ค่ะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรีหลังจากนี้จะวุ่นวายขึ้นไหมครับท่านสวประเมินยังไงบ้าง
ไม่วุ่นวายครับผมเชื่อว่าการเมืองไทยก็ยังดำเนินการต่อไปได้ครับ ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ
คิดว่าต้องมีคุณสมบัติแบบไหนถึงจะเหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงเนี้ย
ต้องเป็นแคนดิเดตก่อนนะ อยู่ในบัญชีตามรัฐธรรมนูญ60คนที่เหลืออยู่เป็นได้ทั้งนั้นแหละครับ
ประเมินว่าจำเป็นจะต้องมีการใช้บัญชีนายกรัฐมนตรีคนนอกไหมครับ
อย่าเพิ่งไปพูดเลยครับเอาบัญชีที่เขามีอยู่นะครับแคนดิเดตก็เหลือตั้งหลายคนครับ
เชื่อว่าทั้งแคนดิเดตที่เหลืออยู่ในบัญชีเนี่ยมีความเหมาะสมถ้า
มอง
ผมตอบไม่ได้ครับต้องเป็นเรื่องของพรรคการเมืองที่จะร่วมรัฐบาลจะเป็นพรรคเดิมจะสลับหรือจะอะไรก็ตามเขาไปว่ากันนะครับพวกเราตอนนี้เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาแล้วนะครับเป็นประชาชนเป็นข้าเป็นพลเรือนก็ คงไม่ได้มีความเห็นใดๆนะครับ เราทำหน้าที่เราครบแล้วครับ
มองไหมคะว่าเรื่องนี้เป็นการเป็นบรรทัดฐานอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ในส่วนของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป จะต้องไม่เอื้อหรือว่าเป็นการต่างตอบแทนซึ่งกันและกันแบบ
เป็นบรรทัดฐานที่ถูกต้องแล้วครับยุติธรรมไม่มีสองมาตรฐานนะครับคดีเหล่านี้เป็นเรื่องที่ ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยชัดเจนนะครับ ถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ 2560 โดยเฉพาะเรื่องของการยกระดับ ที่ต้องมากกว่าผู้รับสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียได้ซ้ำนะครับ ถ้าไปดูในความมุ่งหมายมาตรา 160 170 จะเห็นเลยนะครับว่า ได้เพิ่มมากขึ้นและต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ จะต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม หรือประพฤติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้อยู่ในเจตนามุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้น การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันนี้เป็นบรรทัดฐานที่ยึดหลักเดิมไว้ตลอดนะครับแล้วเราก็ เห็นว่า หลักนี้ยังคงอยู่นะครับแล้วก็ ผมก็คิดว่าในทางการเมืองนะครับ มาถึงจุดที่ มันไม่ควรเป็นเรื่องต่างตอบแทนนะครับเป็นเรื่องของ ที่เราต้อง จะให้ใครเป็นรัฐมนตรีก็ตามเนี่ยจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัดเจนแล้วก็ เดินตามบรรทัดฐานจริยธรรมซึ่งต้องใช้กับทุกองค์กรนะครับรวมถึงคณะรัฐมนตรีวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรองค์กรอิสระและศาลทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย จริยธรรมเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
ไม่ได้รู้สึกไม่ดีหรือไม่ได้รู้สึกไม่ดีหรือว่ารู้สึกผิดใช่ไหมครับ
พี่เอ๋คะแล้ว
ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการเดินหน้าของประเทศอาจจะต้องสะดุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สึกผิดนะครับรู้สึกถูกเลยครับที่ยื่นนะเพราะต้องทำหน้าที่ครับก็คนไม่ทำหน้าที่เราเลยทำหน้าที่ครับถูกต้องแล้วครับ
พี่เอ๋คะครั้งนี้ค่ะจะเป็นครั้งแรกที่สวไม่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกค่ะมีความเป็นห่วงอะไรบ้างไหมคะที่จะมีแค่สสลงคะแนนเท่านั้นนะคะ
ไม่มีเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นสวก็ไม่มีสิทธิ์ในการโหวตเรื่องนายกอยู่แล้วเป็นแต่เฉพาะบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญ60เพราะนั้นก็ บ้านเมืองก็กลับเข้าสู่ที่ตั้งตามปกติสสก็ไปเลือกนายกรัฐมนตรีตามที่มีบัญชีรายชื่อครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โก้ครับพี่ ท่านสมชายมันสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมยังคงดีอยู่
ก็ครบหน้าที่แล้ว ใช่ใช่ใช่ครับก็คือศาลคือผมเชื่อมั่นในศาลรัฐธรรมนูญมาตลอดนะครับแล้วก็ ยืนยันว่าเชื่อมั่นในหลักนี้จะรัฐนิติธรรมนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
จริงๆแล้วมีคำตอบมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่มีครับก็แล้วรอฟังศาลนะครับรอฟังศาล
พลิกล็อกเลย